อีก14นาที สลายุทธชัยคำดี ก็บอกว่าถกขางเกงแล้วครับ เอกลักษณ์ของเขาในการเตะลูกฟรีคิก ว่าประตูที่11ของเจ้าตัว มาในนัด ก่อนจะจบเลกแรก1นัดได้หรือไม่เท่านั้นโอ้โหไม่ต้องขยับเลยครับ2-0นี่ก็ นะครับตามหน้าที่ยิงไปแล้วก็ไม่ ได้แสดงความดีใจอะไร
ครับ
ยกมือไหว้ขอโทษ
เพราะว่าเป็นการทำประตูใส่ทีมบ้านเกิดตัวเองนะครับสรายุทธชัยคำดี
แต่ยิงดีจริงครับต้องบอกว่ายิงดีจริงๆลูกนี้โอ้โหดูว่ากำแพงแตกหรือว่าข้ามกำแพงดูภาพช้าครับแต่ว่าที่แน่คือปิยวัฒน์ไม่ได้ขยับเลยครับ
ฟรีคิกของสรายุทธดูครับ พุ่งเข้ามาแล้วก็ ปานแบบอ้อมนะครับ มุมที่ปิยวัฒน์เนี่ย ต้องรับหน้าที่ดักแต่ว่ายิงโค้งขนาดนี้กว่าจะเห็นบอลเลี้ยวมาก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โหสมบูรณ์แบบสวยสดจริงๆครับประตูที่2ของบางกอกกลาสจากฟรีคิกของสรายุทธชัยคำดีครับ